นี่นะคะมาถึงทางเข้าเมืองหรือว่าหมู่บ้านนี้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ชมสิคะ สวยงามเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในให้ชมกันไปยาวๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ชมกันไปยาวๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้พามาชมหมู่บ้านเล็กๆเที่ยวเมืองเล็กๆกันนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ชมไปด้วยกันว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะ นะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะด้านในนะคะ เมืองไม่ใหญ่มากนะคะแต่เรามาแล้วเราก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะทุกคนค่ะ แม่น้ำริมคลอง ต่างๆนะคะตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเขตหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะเข้ามาในเขตหมู่บ้านแล้วค่ะ ก็คึกคักเหมือนกันนะคะผู้คนนะคะ มาแวะชมเมืองเล็กๆตรงนี้ตรงริมคลองริมทะเลตรงนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวัน King Day นะคะทุกคนค่ะคนก็เตรียมเฉลิมฉลองกันนะคะ ก็เลยมีธงต่างๆนะคะวันเกิดของพระราชาในหลวงทางประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะทางนี้นะถึงตรงนี้ก็ให้ชมกันหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับหมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มากค่ะ สลับไปกับลำคลองอะไรต่างๆนะคะทุกคนค่ะ สำหรับพวกร้านอาหารร้านค้าคาเฟ่ต่างๆก็เตรียมจะเปิดกันวันพุธ ที่จะถึงนี้นะคะทุกคนค่ะ เขาเริ่มตั้งเก้าอี้ตั้งอะไรกันหลากหลายอย่างแล้วค่ะทางนู้นนะคะ เราก็เดินเดินเดินกันไปนะคะทุกคนค่ะ จักรยานก็คู่กันกับคนเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เลยค่ะ คนเดินก็เดินคนปั่นก็ปั่นนะคะ ว่ากันไปค่ะ เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะคะเมืองเล็กๆนะคะเห็นแฟนโตโต้ว่านะคะ โซนทางนี้เขาจะมีการ ตกปลาหาปลาเรือก็จะมาขึ้น ปลาต่างๆทางนี้ค่ะนี่ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ดอกไม้ค่ะทุกคนค่ะ ถึงตรงนี้ก็ดอกไม้งามเหมือนกัน นะคะ ต้นนี้ดอกไม้ก็งามเหมือนกันค่ะ ชมกันหน่อยหนึ่งนะคะ มาถึงตรงนี้ก็เป็น โบสถ์เก่ากำแพงเมืองเก่านะคะเห็นแฟนว่ากำแพงเมือง สมัยก่อนค่ะ สวยงามเหมือนกันนะ สมัยก่อนค่ะกำแพงเมืองนะคะ เก่าๆ ตั้งแต่หลายเป็นร้อยปีนู่นแหละค่ะ สำหรับเส้นนี้ก็เป็นถนนต้นไม้ค่อยคนเดิน เลาะเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นลำคลองนะคะสวยงามพอสมควรค่ะ ท้องทุ่งนะคะนู่น คุณยอดก็ว่ายงามๆแบบนั้นล่ะค่ะ สวัสดีครับ นู่นนะคะ สำหรับหมู่บ้านหรือว่าเมืองเล็กๆก็ชมกันเพลินๆ ไปเลยนะคะ ขออภัยเสียงลมด้วยนะคะวันนี้ก็มีลมนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้ตัดเสียงลมก็ขออภัยด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปตรงโบสถ์ใกล้ๆนะคะทุกคนค่ะ ชมไปด้วยกันเลยค่ะ หลากหลายมุมของเมืองนี้หมู่บ้านนี้นะคะ โอ้ สวยงามค่ะ เข้ามาใกล้ตัวโบสถ์นิดหนึ่งนะคะด้านหน้านะคะทุกคนค่ะ สูงมากเลยค่ะ สถาปัตยกรรมเก่าๆนะฮะ สูงสูงสูงค่ะแต่ก็สวยอยู่ค่ะ พอเราได้เห็นมันก็สวยอยู่นะคะ นี่แหละค่ะหมู่บ้านต่างๆนะคะ ทางนี้ก็สวยงามอยู่ค่ะ สวยงามเพราะดอกไม้ล่ะค่ะส่วนด้านข้างโบสถ์นะคะ ถือว่าสวยงามพอสมควรนะคะ จริงๆแล้วเมืองนี้หมู่บ้านนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะทุกคนค่ะล้อมรอบด้วยร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆนะคะ เขาก็คงต้องรอคือว่าอาทิตย์นี้แหละค่ะวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ สามารถเปิดได้แถวด้านนอกนะคะพวกร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆค่ะ ถึงตรงนี้ก็กินลมชมวิวอีกนะคะทุกคนค่ะ รอบๆหมู่บ้านนี้ธรรมชาติมากค่ะ สวยงามค่ะ ต้นไม้นักท่องเที่ยวก็ทั้งปั่นจักรยานทั้งเอารถมาเราก็รถมานะคะแต่เขาก็ไม่จอดนานนะคะ พอดีพองามสำหรับที่นี้ตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ค่ะเป็นเมืองหรือเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ชมด้านในแล้วก็ชมด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะ ล้อมรอบไปด้วย คูคลองนะคะ ทางนี้ก็สวยงามนะคะทุกคนค่ะ สวยไปหมดเลยค่ะ เป็นท่าเรือเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ เป็นหมู่บ้านริม ทะเลริมท่าเรือเหมือนกันค่ะท่าเรือเล็กๆนะคะทุกคนค่ะ สวยงามค่ะบรรยากาศก็10 กว่าองศานะคะ ถ้าไม่ลมก็อุ่นพอสมควรค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาพอสมควรเหมือนกันนะคะ โชคดีไม่แออัดค่ะวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็โอเคอยู่ค่ะ พอได้แวะชมเมืองนู้นเมืองนี้กันไปเนาะค่ะทุกคนค่ะชมไปด้วยกันเลยนะคะ ชมสถานที่สวยๆริมคลองริมแม่น้ำไปเลยนะฮะ ทุกคนค่ะ เมืองนี้ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากค่ะแฟนโตโต้ว่าเมืองไม่ใหญ่มากนะคะ โซนทางนี้ก็พวกที่ โซนหาปลาต่างๆนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเรือนะคะ ที่เป็นเสาตรงนี้คือเรือค่ะ เรือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยวนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ